สวัสดีครับ
ฝนตกอีกแล้วดิ
บ่อยู่เดี๋ยวบ่ายนี่ เดี๋ยวมาดูเซียนขุดมัน
ก็ได้อยู่
สี
นี่เดี๋ยว เอาต้องไปอยู่ในกินเนาะ
อยู่ในขี้ดิน <laughs> โอ้เหม็นเน่าเลยตัวนี้ มันเน่าเหรอ มาดูเซียนขุดมันครับ มัน มันเป็นกับดินที่มันเป็นอย่างมันบ่ตั้งบ่หยังเลย มันกบดิน เนี่ยครับปัญหาของ มันนา กำลังสิใหญ่แน่กำลังถือฝนแน่ก็เน่า อื่นแห้งเถอะวะ อื่นแห้งเนาะ เหม็นเน่าเลยวะ เบิดหลายไปไหน ลงทุนเอา
ลงทุนบ่หลายดอก
ฮอดห้าพันบ่ บ่ฮอดดีอยู่ซั่น ประมาณไร่เกือบเกือบสองไร่ อาจารย์จรนะอาจารย์จร เอ่อมันมันอุ้มครับมันอุ้ม แม่มาแม่ ไถมาแม่ <laughs> มันได้อยู่มันได้อยู่นี่ตัวนี้มันก็ได้ได้ละนี่ ลองเบิ้งมันก็ได้ได้ล่ะ ใจมันเอียงซ้ายหน่อยนึงมึง สองไร่เสียจักสิบตันเท่านั้นว่าเอาหลายดอก มาเร็วๆ เหม็นเน่าเลยดิมันมาอีกเลยนี่
ง่ายอีกแล้วชุดข่อยเสียวออกเห็นบ่
ใครอยู่หน้าที่ทาง
ข่อยเสียวตอนนั้นออกความนั่น
ตัวไหน
ฮะ
ทางไหนนะ
ข้างในนั่น บ่ได้จงไว้ดอก
ฝ่าวเด้อบ่มีทางเลย มันจะได้แก้ออกเลยเนอะ เดี๋ยวมาดู ผานขุดครับมันเป็นกับผานหรือเป็นกับรถ หรือเป็นกับอะไร
บอกรถไปสองคันนี่ยันเสีย ว่าบอกคนมาดิ
บอกไปสองขั้นบ่
เอาตอนแรกว่าอัน เล่าดุบ่ได้
อ่ะ
เออข่อยก็เลยไปบอกคันนั้นมา ไปไป
เดี๋ยวมาดูการดุด
โอ้โหดิ ข่อยหัวเลย ข่อยหัวดอกข่อยออกมันข่อยเสียงคันตรง
<laughs> มันบ่หัวมันไม่ได้ให้ แต่มึงมันสิเละหรือว่า
บอกกันแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ไปไถของอัน
มาดูครับ นี่มาดูข้างบ้านผมเลยนะครับ
โอ้ผ่านว่ะ
<laughs>
ทายอะทายบ่ผ่านว่ะ
บ่ผ่านจังไหนเนี่ย ระดับอาจารย์แล้ว อาจารย์มาจากเอ่ออำเภอลาดยาวเลยนะครับเนี่ย โอ้ผ่านอยู่อาจารย์ผ่านอยู่ได้ได้ได้ เจ้าขัวลงจะหน่อยเบิ้งยายจอน เอาขัวลงจะหน่อยเบิ้ง
เอาได้อยู่ถ้ามันแห้ง
เอาขัวลงจะหน่อย
นี่นะ
เออ ขัวลงหลายๆเลยเลยนี่ มันจะพลิกงับขึ้นไหม แค่นั้นแหละ งามแล้วงามแล้ว นี่เว้ย รับขุดมันทั่วราชอาณาจักรมันมันไม่ค่อยแมทเท่าไหร่นะครับมันเป็นอ่าสี่ห้านะครับ ผม
อ๋อมันเลี้ยวเขาจะได้ไปบอกเขา
อ่ะมันแล้วรถ
ทดลองทดลอง ทดลองงานนี่นี่
เอามันเลี้ยวเขาจึงสิบ่ได้มาบ่เสียเที่ยวเขา
อ๋อขาเขาไถไหมวะ
โอ้ยน้อยๆนึงเจ้าก็ไถมันแล้วของเขาไปยัง เขาจัง
อ๋อมันบอกใครคือเดี๋ยวจะลง
เขาจังบ่ได้เสียเวลามา
ไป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 ไม่ได้ว่าหรอก
มันเหลือ มันเหลือน้อยเดียวนึง เลขสิบล่องนึงก็แล้วเหรอ นี่ต้องถอดคานหน้าออกนะครับ ถอดคานออก ไม่งั้นไม่ได้นะครับ ได้อยู่จ้าจอนได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ยมันมันไม่พลิกดินออกครับ มันต้องเอียงขวาไว้สิ ต้องปล่อยขวาลงจังหน่อย อันนี้คือจังมันงัดขึ้นไปหนา
ไหนวะ
ฮะ
ไหนร้องเนาะ
แค่ปรับอีกจังหน่อยมันก็ได้แล้วเนี่ย ได้ไว้สิเซียน เซียนมาช่วยดูหน่อยนะครับ <laughs> ฝาดเงี้ยแล้วฝาดเงี้ย เอาเดี๋ยวเลยเหลือน้อยๆนึง
มันก็คือไร หักจมนะ จมแล้ว
ห้ามจม
จมไม่ได้ว่าได้นะ ได้ก็จะได้ดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคอมเมนต์ได้เองนะจอน มันก็มีอุปสรรคหลายอย่างครับโอ้มันแฉะมันเละขนาดนี้ครับ ให้มันดีเลยก็ไม่ได้ครับ นี่แหละทุกข์ของชาวนาครับ มันแรงก็แรงโพดมันมากก็มากเกิน ฝนก็มาเกินงาม บึง
ที่แล้ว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 มันยังตัวน้อยอยู่ตัวเดียวที่นี่คุณบาวไว้เหรอวะ
หน้าเพื่อนผมนะครับนี่เขาได้ลูกไผ่ลูกเขยไปเลย ลูกเขายังบอกว่าท่านหูเรื่อง ข้อเสียของสี่ห้านะครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้นะครับมันฐานล้อมันกว้างครับ มันจะเอ่อ ไถทิ้งไถทิ้งไว้ไม่ได้ครับ ถ้าที่ผมเคยเจอมานะล้อมันจะเบียดมันจะเหยียบร่อง มันจะมุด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 เลยไม่ได้ครับ เห็นว่ามันสิเละครับเห็นว่า ข้อเสียครับ อ่าเขาเลยนิยมเป็นตัวสามหกสี่ศูนย์ ไว้ขุดโดยเฉพาะดูรถน้องนุ่นนะครับ ตัวสี่ศูนย์ตัวนั้นอ่ะ อ่าน้องก็จะเอาไว้ขุดมันโดยเฉพาะครับเพราะว่า อีกอย่างก็เป็นคานบนนะครับคานบน คานบนจะง่ายครับมันไม่ต้องถอดคานล่างเนี่ยข้อเสียคือ คานหน้ามันกว้างครับมันจะเหยียบ
ต้มเอา
มันจะเหยียบร่องต่อร่อง
มันสิต้มเอา
เอาผ่านครับผ่าน ผ่านไปเลยครับไม่ต้อง
มันแข็งมันก็ได้อยู่ออม
ผ่าน เออ
นี่
ผ่านเลยครับ ไม่ต้องแวะมาอีกผ่านไปเลย มันก็ได้ซ้ำนี่แหละ เจ้าสิมาเฮ็ดบ่สองร้อยห้าสิบนี่เจ้าเรียนมันบ่นี่ บางทีมันก็ต้องเห็นใจรถครับ <laughs> บางคนว่า บ่ดีจังสันจังสี่อย่าลืมว่า เท่าไหร่นี่ ประมาณสามร้อยนะครับ ค่าขุดเขาน่ะมันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ เนี่ยก็คือข้อเสียตายตัวที่ผมเคยทำก็คือว่า ผมจะวิ่งแถวต่อแถวครับผมจะวิ่งแถวผมจะวิ่งสองฝั่งครับก็คือให้คนงานยืนสองฝั่งวิ่งวิ่งวิ่งแล้วเก็บออกแถวต่อแถว แล้วผมจะเก็บอีกแถวหนึ่งครับ ผมจะวิ่งซ้ำครับ เพราะว่าที่ขุดมามันก็เป็นของตัวเองครับก็คือผมจะวิ่งสองรอบ รอบแรก ให้คนเอาออกก่อนแล้วรอบสองผมจะวิ่งซ้ำมันจะขาวออกหลากขึ้นมาได้อีกหลายเข่งเลยครับ เพราะว่า หัวมันมันขาดมันเอาไม่ไหวครับ อันนี้คนก็ถ้าจ้างคนก็เขาก็จะมาดึงแต่เงาดึงแต่เงาขึ้นเอาซ้ำเอาได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเอา ปรับปรุงตรงไหนแก้ไขเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาครับปล่อยหน้าปล่อยแขนจังหน่อยบ่ สวัสดีครับ